ตัวสินค้ารูปเบฮูเตียเอ็น NUTRA SHOT S BALANCE เนาะตัวนอยอีตู้ที่ว่าเดี๋ยวเราหมูป้าเราจะติ้งนึงมอนฉากจีเนาะโอเคโดยทั่วไปแล้วเราเราว่าช่อนจั่วแล้วฮะเตียมวยตู้สารสลิตินเนาะจะเฮาจอว่าจีดีเอียเนาะนะอย่างนี้ป้าเต้าอีเนาะป้าเต้าว่าเจ้าก่อว่าไปจนชั้นเราไปว่ารุ่นเจ้าเจนะว่าเจ้าก่อเนื้อเนาะเจ้าระดับปกตินะอาเทียชิตันแต่เราขอที่อ้อจังว่าเจ้าก่อเนื้อป้าว่าเราหูเตียป้านสัวจออินซูลินเนาะเจ้าเฮาไปท่องเชียน่ะนะอยากก็นึกเต่าลอเทียเนาะเจ้าขอที่เป๊จังหาเตียอ่าก่อนเนื้อป้าอ่าเราหูเตียลดการสร้างน้ำตาลจากอ่าตับนะหยอก่อนก็ว่าชอผลิตนันเตาเตอหลอนะก่อนนึกชออ้วนนันเตาเตอหลอนะซะนะเทียขอที่เปล่าเนาะนึกจังป้าว่าเราหมุนเลยจอว่าทักอาชีแล้วยอเตียเผาผ่านน้ำตาลนะหยออ่ะเลยทักอาชีจอไปรุ่นเจเทียก่อนนึกสองมนตอนเตาเทียนะหยออ่ะเทียชิตันเดาขอที่ชี้ขอที่ชี้เนาะนึกจังเราหมุป้าว่าเจ้าก่อว่าเนาะเพิ่มความไวต่ออินซูลินนะหยอนึกจังเราหมุป้าว่าเจ้าก่อจอว่าเราหูเตียจนทักอาชีจอไปรุ่นเจน่ะว่าเจ้าก่อนึว่าว่าจีเราก่อนึเราหูเตียนึผลิตเจอตัวนั่นน่ะโอเคเนาะนึเทียนึป้าเอาเจ้าก่อว่าเต่าชัยนะเพิ่มความไวต่ออินซูลินนะอ่าฮอขอที่จอยเพิ่มความทนทานต่อน้ำตาลนะหยออ่าเขานอใช้ลุงมงหาเตียนึว่าเจ้าก่อว่าเต้นูเต้เถาในตื้ออ่าจะใช้ปลาหรือเราก่อนในซอสเจอหนอเตียในใช้ปลานะโดยทั่วไปนะจะติ้นนึงที่เตียนึเนาะเจ้าเขานู้นเจอท่าหรือหูเตียน้ำตาลนะหยอเตียนึตกเถาตื้อเจว่าเจ้าจะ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 นะใช้ใช้ปลานะใช้ใช้ปลาถึงขั้นเชิงหน้าซะนะช่วงแต่น่ะแต่ชีตัวน้อยเนี่ยสามารถเรามาเพิ่มค่ะเตียก่อนในใช้ใช้ปลาแล้วก่อนนึงซอสเชิงนะนะ